หลังจากนั้นเพียง1วันน้ำตีขึ้นมาท่วม พังงาฝนไม่ตกแต่น้ำท่วม นั่นคือเหตุที่ทำไม ผม ถึงต้อง ขัดความเป็นห่วงเป็นใย ของผู้หลักผู้ใหญ่ ที่รักและเป็นห่วงผมที่สุด เพื่อนำเรื่องพวกนี้ไปนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีเขาบอกผมแล้วครับทุกคนจะมองเป็นเรื่องเกมการเมืองพอเถอะครับเกมการเมือง
คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้
ทำไม
คืออะไรมึงบอกกูสิคืออะไร
กูไม่รู้
พังงา ฝนไม่ตก
น้ำท่วม
แต่น้ำท่วม พอเถอะครับ ไม่กูเนี่ยพอ ขอคุณผู้ชม แบบนี้
อะไร
ดูอีกรอบ
ดูอีกรอบโอ้ใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
แต่
แต่อะไร
รอบนี้ ไม่ต้อง ดูนก
เอาอะไรดูอะไร
ให้ดู คนที่นั่งอยู่ข้างๆนก นกจะทำอะไร ไม่ต้องดู ดูกันใหม่ ดูเฉพาะคน ที่อยู่ข้างๆนก เชิญครับ
หลังจากนั้นเพียง1วันน้ำตีขึ้นมาท่วม พังงาฝนไม่ตกแต่น้ำท่วม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ก็คือต้องนั่งข้างโอ้โหเลขาด้วยไงแต่คงไม่นึกไงว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น